โอ้
ลงไปมีซับ
ตลาดมันตึงตีมาส่งฮอดเฮียนเดือนนี้บ่ต้องไปเอา
ดีกว่า
เตะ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 
ส่งฮอดเฮียนเลย
ไอ้เตะเตะเหยียบเลยลากลูกไปแล้ว
อยากได้แก้ว
เตะ เตะเตะ
อยากได้หัวหมู <laughs> ยังได้หมด
อ่อนเฮือนเนาะ
ฮอดเฮียนเลยบ่ต้องไปเอา
เออ
ด้วยจะได้กักแต่ผลมาแล้ว ด้วย
จูตัวแล้ว
ด้วยผู้ใดอีก
มาคักแท้
ช่วยยังไง
ด้วยไปอีก
ด้วยก็มาคักแต่ด้วย
ผู้ใดมาแจกผู้ใดมาแจกอีก
มาตายที่นี้ บ่แจกแล้วอันนี้ของ เพื่อนเรา อาละรถเด้
เตะเลย
รถแต่เด้
เตะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดอกแตกเตะบอลจ้ะ เตะบอลรองแม่แม่นางฟ้ารอผู้ใหญ่ใจดีนะคะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวแม่ควานปักหมุดไว้ให้ก่อน เตะบอลเตะบอลอยู่
เอาบอล่ะ ห้ามห้าม แล้วว่าไอ้พลอยมาเอาให้เมื่อวานจบอันที่ เตะ เตะเตะเตะ เตะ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  เตะเลยนะ
โอ้ย นักบอลนี่เนาะ
ช่วยฟ้าด้วย
แต่งตัว
แต่งตัวอยู่เนาะ
แต่ชุดนักเรียนไหมนักเรียน
จะใส่ชุดแล้วจ้ะ
ใส่ชุดนักเรียนไหม นักศึกษาเดี๋ยวจะใส่ชุดนักศึกษา
เอา อี โอ้ย ยิง
ตัด ตัดแต่หอในเสียอะไร
วันนี้มีบ่
เหลื่อมกันไปจ่าเลย
มียังใส่ให้เพิ่นจากที่นี่บ่
ฮะ ไปเจออะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ มาค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแม่ๆ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นสะพานบุญให้กับน้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เกิดทำไมล่ะเทมอ้วง กำลัง15 บาททำไอแม่ติ๊กไป 25
กลาจะมาบัตรสะอาด
เพิ่นยืมขัดมวยได้กี่
เอ้ยคือค่ะคือ
ฝนตกแล้ว
ข้างในย่าน
ตอนนำไปจาคนไป
ฝนตกแล
ฝนตก้แล้ว
วเออเจ้าอยู่ในเฮือนได้ก็ได้เนาะ
ฝนครึมๆแล้วนะคะ ตอนนี้ ฝนกำลังจะลงเม็ดแล้ว แต่ว่ายังไม่หนักเท่าไหร่
ไป
ยังไม่ลงมากนะคะกำลังลงนิดนึงนะคะ
เออ
คือคนสามที่
โอ้ไฮไลท์
เฮ้ย
โอ้ไลท์ โอ้ไฮไลท์ เอาอย่าตาจิเลย
เฮ้ย
เออ เด็ดระเบิดแข็ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์น้องด้วยนะคะ สวัสดีแม่แม่ FC สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะคะ
เดี๋ยวว่า
สวัสดีค่ะ
คนนี้แบบน่าสงสารแห้ง
ฟ้าแลบจังเลย ทำไมน่ากลัวจัง อยู่กลางแจ้งนะคะตอนนี้
น่าสงสารแห้ง
ก็เลยรู้สึกน่ากลัวมากเลย
ได้ห้องลงไปได้ เป็นบนลง เป็นบนลง
โอ้ยจานหนึ่งได้
หนังไม่สวบหลังเนาะ จานไปกินตลอด จานแบบ
บ่เป็นหยัง บ่หลาย
ฮะ
เท่านั้นน้อยๆเท่านั้น
ฮะมันจะได้กีฬาไหม คุยแต่เรื่องอะไรไหม
แล้วเลยฮะ ติดกันแล้วเลยฮะห้องติดกันแล้วแล้วเลยฮะ
โอ้เสียงกลม
ออกบ่ได้เออสร้างห้องติดกันแล้ว
เสียงกลมไปแล้ว
เบิ่งบ่
กินเองบุญโบแต่เขากินแต่ยามโบ
เออ เห็นบ่ เนี่ย เห็นบ่ขยับไปบ่ได้ขยับไปนำขยับไปบ่ได้ขยับไปนำ
ก็แล้วมาให้แยกกันนอนก็สี่พวกบุญมาเนาะ อันโกนนอกไปบุญหมา ก็แยกว่าที่เออตังคนตังก็บุญบุญโปเลยเออ
ได้ทุกคนเนาะหมู่เขา
เลย ก็แล้ว
<laughs> เปียกแห้งเลยว่ะตกเลยนะข่อยบ่ได้ว่านเขายังเทื่อดอกนี่ ได้หน้าข่อย จะได้ว่านยังเทื่อ
ก็นานนะ
เออพูดหน่อยอยู่ทงกุลาบว่ะน้ำเต็มหน้าว่ะ โอ้ไล่เอาเฮ็ดแล้วนี่สิเฮ็ดได้ อยู่นี่แรงอยู่น้ำเต็ม
ฟ้าร้องแล้ว ฟ้าร้องดังมากเลยนะคะตอนนี้ เดี๋ยวจะย้าย เข้าบ้านละ <chuckles> เหลืออีกนิดนึงเดี๋ยวจะย้ายเข้าบ้านแล้วนะคะว่า ฟ้าร้องดังมากเลยสวัสดีนะคะทุกคนค่ะ
เย้ ไอ้ละเนี่ยตุ๊กแกไอ้ยามาคือเนี่ยไอ้ตัวคือตุ๊กเนี่ย ไอ้ตัวคือตุ๊กจะได้นันวันตุ๊กแก ตุ๊กแกอะไรอยู่ในโพรงไม้ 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 ตุ๊กแกอะไรอยู่ใน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะแม่แม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่เข้ามารับชมอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ต๊อกแต๊กพี่วันดีก็ออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตอนนี้ก็ ครึ้มๆนะคะ เหมือนฝนจะตกเลยนะคะ ก็ท่านใดเข้ามาแล้วนะคะ ยินดีนะคะ ตอนนี้ออเดอร์ยังว่างอยู่นะคะ คุณแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
จบสมัยจบมา
คือ หลักแตกเส้น
ฝนตกแล้ว ย้ายที่ก่อน
กลางอันนี้นะเนื้อก้อนเนี่ยจุดกลาง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ ตอนนี้ฝนก็ลงมาแล้วนะคะ ฝนมาแล้ว สวัสดีค่ะ เรียนเชิญนะคะแม่แม่คะท่านใดเข้ามาแล้วเรียนเชิญนะคะออเดอร์แรกอยู่นะคะท่านใดอยากจะเปิดออเดอร์ให้น้องนะคะ1ตะกร้า2ตะกร้าก็ได้นะคะวันนี้ย้ายเข้ามาในบ้านแล้วนะคะเพราะว่าฝนตกฝนกำลังลงเม็ดนะคะ กำลังเปาะแปะเปาะแปะมาเลยตอกแตกออกมาเลยอ๋อเล่นน้ำฝนแล้วตอนนี้ เด็กออกมาเล่นน้ำฝนแล้ว สวัสดีค่ะ เรียนเชิญนะคะแม่ๆจ๋าท่านใดอยากจะอุดหนุนผลไม้ออนไลน์ให้น้องเรียนเชิญได้เลยนะคะ
เตะชุดบ่
1 ตะกร้า2ตะกร้าก็ได้ค่ะ
กันหนาว
มาไปชุดกันฝนดอก
กันมุดกันลง
คุณตาจะพาเด็กๆเข้าบ้านแล้ว ละมั้งยัง ขอ ขออีก ขออีกแล้ว
แปะได้เล็กเลย
เออลมเหรอ
นี่ก็วันนี้เลย
เอ้ยลม โทรศัพท์เปียก ฝนตกลมลม
ก็วันนี้เลย
เดี๋ยวๆๆหาที่นั่งก่อน ลมมาแล้วนะคะ โน่นน้องช้างอยู่นู่น อยู่ไกลกันเลยนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ๆจ๋า ฝนกำลังลงเม็ดมานะคะ
ไอ้โซ่มุด มุดสัตว์น้องเลย เลย
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะแม่ๆจ๋าทักทายกันได้นะคะท่านใดเข้ามาแล้วคอมเมนต์มาพูดคุยทักทายด้วยกันได้นะคะ แวะเข้ามาทักทายนะคะสนับสนุนผลไม้ออนไลน์ให้น้องได้นะคะ1ตะกร้า2ตะกร้าก็ได้ค่ะแม่ๆ1ตะกร้า2ตะกร้าก็ได้นะคะตอนนี้เราก็ยังอยู่รอออเดอร์แรกอยู่นะคะตอนนี้ฝนตกนะคะเราก็เลยย้ายเข้ามาในบ้านนะคะตอนนี้น้องๆก็กลับเข้าไปอยู่ในข้างในแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนเชิญนะคะแม่ๆจ๋าเรียนเชิญเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะ แวะเข้ามาช่วยสนับสนุนผลไม้ออนไลน์ให้น้องได้นะคะแม่ๆ1ตะกร้า2ตะกร้าก็ได้ก็จะมีแม่แบงค์น้องต๊อกแต๊กนะคะพี่วันดีแล้วก็พี่น้ำหวานนะคะมีด้วยกัน4เชือกนะคะที่จะได้ทานผลไม้ด้วยกันนะคะก็ท่านใดนะคะเข้ามาแล้วอยากจะสนับสนุนนะคะหรือว่าช่วยอุดหนุนนะคะก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ1ตะกร้า2ตะกร้าก็ได้นะคะตะกร้าละ35นะคะ3ตะกร้า100จะเป็นกล้วยนะคะหวีละ50นะคะกล้วยหวีละ50คะแนนนะคะตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดแล้วนะคะไม่ได้ตกหนักมากแต่ว่าก็เปาะแปะๆนะคะ เปาะแปะๆน้องๆอยู่ด้านในนะคะต๊อกแต๊กใส่ชุดสวยอยู่ด้านในนะคะตอนนี้ไม่ได้ออกมาข้างนอกนะคะตอนแรกอะออกมาแล้วออกมาได้ไม่ถึง5นาทีนะคะฝนก็ตกลงมานะคะก็เลย ย้ายน้องนะคะเข้าไปในบ้านเหมือนเดิมนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ แวะเข้ามาพูดคุยด้วยกันก่อนก็ได้นะคะแม่ๆ เดี๋ยวเราจะอยู่รอแม่ๆนางฟ้านะคะ อยู่รอผู้ใหญ่ใจดีนะคะสวัสดีค่ะ ฝนตกแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะแม่ๆค่ะสวัสดีค่ะ เข้ามาทักทายพูดคุยกับแม่ควานได้นะคะท่านใดเข้ามารับชมนะคะคอมเมนต์มาได้นะคะตอนนี้เรารอออเดอร์แรกอยู่นะคะท่านใดสนใจอยากจะเปิดออเดอร์แรกให้น้องวันนี้นะคะเรียนเชิญได้เลยนะคะน้องๆรอออเดอร์แรกอยู่นะคะแม่ๆ1ตะกร้า2ตะกร้าก็ได้นะคะแม่ๆค่ะ1ตะกร้า2ตะกร้าก็ได้นะคะ ตะกร้าละ35คะแนนเท่านั้นนะคะคุณแม่ขาตะกร้าละ35คะแนน3ตะกร้า100จ้าตอนนี้เรายังรอออเดอร์แรกอยู่นะคะ ยังรอแม่ๆนางฟ้านะคะเข้ามาเปิดออเดอร์ให้น้องอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ ต๊อกแต๊กโยกอยู่ด้านในนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ต๊อกแต๊กด้วยนะคะแม่ๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องต๊อกแต๊กด้วยนะคะ ตอนนี้ยังรอออเดอร์แรกอยู่นะคะฝนตกแล้ว ถอดชุดกันแล้วจ้ะตอนนี้ ข้างในคอกนะคะตอนนี้เกิดการถอดชุดกันแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตกต๊อกแต๊กก็จะเล่นดินนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ๆค่ะสวัสดีนะคะ ตอนนี้ออเดอร์เรายังว่างอยู่นะคะคุณแม่คะออเดอร์ยังว่างอยู่นะคะยังรอผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาเปิดออเดอร์ให้น้องอยู่นะคะ เอาไปตะตวงหน่อย อืม